สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมความน่าเกรงขามของตำนานแห่งท้องทะเล กับ 5 ความโหดของเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz ที่ทั่วโลกต่างยอมรับ ข้อที่ 1 ขนาดที่ใหญ่ยักษ์ดุจภูเขาลอยน้ำ เรือลำนี้มีระวางขับน้ำเต็มที่กว่า 100,000 ตัน และมีความยาวถึง 333 เมตร หากจับมาตั้งขึ้นจะมีความสูงเทียบเท่ากับตึก Empire State เลยทีเดียว พื้นที่ดาดฟ้าเรือกว้างขวางขนาดที่ว่าสามารถใช้เตะฟุตบอลได้พร้อมกันถึง 3 สนาม ข้อที่ 2 ขุมพลังนิวเคลียร์ไร้ขีดจำกัด หัวใจของนิมิตซ์คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 2 เตา ทำให้เรือลำนี้แล่นไปได้ทั่วโลกเป็นเวลาถึง 20 ปี โดยไม่ต้องแวะเติมเชื้อเพลิงแม้แต่หยดเดียว เรียกว่าพร้อมรบต่อเนื่องยาวนานที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา ข้อที่ 3 กองทัพอากาศลอยน้ำ ความน่ากลัวที่สุดคือมันสามารถบรรทุกอากาศยานได้สูงสุดถึง 90 ลำ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ F-18 Hornet หรือเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศ ศักยภาพการโจมตีของเรือเพียงลำเดียวนี้ มีอานุภาพรุนแรงกว่ากองทัพอากาศของหลายประเทศรวมกันเสียอีก ข้อที่ 4 ความเร็วที่ขัดกับขนาด แม้จะตัวใหญ่และหนักอึ้ง แต่ด้วยพลังขับเคลื่อนมหาศาลทำให้นิมิตซ์สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 30 นอต หรือประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับสิ่งก่อสร้างขนาดนี้ทำให้มันสามารถเคลื่อนกำลังพลไปถึงจุดยุทธศาสตร์ได้รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ข้อที่ 5 เมืองลอยน้ำที่มีชีวิต เรือลำนี้จุลูกเรือได้มากกว่า 5,000 นาย มีระบบสาธารณูปโภคครบครัน ทั้งโรงพยาบาล ไปรษณีย์ และโรงงานผลิตน้ำจืดที่ผลิตได้วันละ 1.5 ล้านลิตร เป็นเหมือนป้อมปราการเคลื่อนที่ที่พึ่งพาตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือความยอดเยี่ยมของวิศวกรรมทางทหารที่โลกต้องจารึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ